ที่ต้องมี
แม่นี่ ได้ทีขี่แพะไปเลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แท่งชนะนะครับ จะต่อก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยน เอามาตกลงท่านครับครั้งที่4แล้วนะครับเลือกใครครับ
ครับแกงส้มครับ
เอาละ พร้อมนะฮะ
ครับบ๊ายบาย
ขอเท่งอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เหมือนมันหยามอ่ะ
มาที่สมาธิ
ทักทาย มันจะไปทำแบบเขาทำไมล่ะพี่ น้องเขาทำไปแล้ว
โดง ทำหน้าข้างหลังเราเจอกันเดินสวนๆก็ไม่ต้องทักก็ได้
ไม่ได้คนรู้จักกันพี่
เริ่มครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบาย ข้ามนะฮะต่อไปเป็นเท่งครับ เริ่มครับ
เมื่อกี้ที่ถูกเหรอ
ถูกครับ เดี๋ยวพี่จะ ใจเย็นพี่ใจเย็นเริ่มครับ
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
สวัสดีคุณก็ต้องบ๊ายบายนี่ไปทำอะไรเนี่ย
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
มองไม่ได้นะครับ
โหน่งนะคะได้ไป3 ครั้งค่ะ
โดมครับ
มาครับ
โดมเลย
เลือกเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วกันพอแล้วจะเริ่มใหม่แล้วแต่นะครับพร้อมครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ลองโดนได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ ข้อที่สอง เช็คนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนั้น ไอคนนั้น วันนี้เลย
จริงๆหม่ำต้องมาให้พี่ติวแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
สวัสดีคุณบ๊ายบาย อะไรเฮ้ย นึกจะมาทักอีก โอ้เดี๋ยวไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้กูเลย
เริ่มครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
ถูกต้อง ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
โดนมาอีกครั้งแล้วนะฮะเลือกใครครับ พี่โหน่งนะ
อ่า
อะไรเจ้ย นี่น้องเขาสิ
พร้อม เริ่มครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะครับเริ่มแล้วอยู่ที่โหน่งนะจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะฮะ
พวกนี้
ไปครับช้างกูอยู่ไหน ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ โดมนะครับ เริ่มครับ ช้างกูอยู่ไหน ถูกต้องนะครับ ได้ไหม อย่างนี้ช้างกูอยู่ไหน ถูกต้องนะครับ นี่ยังไม่ผิดเลยนะได้มาสามต่อไปครับใครครับเท่งนะฮะ
อาจารย์ดีจริง
โอ้ฮั่นครับ
ไม่ต้องมา
โอ้ยไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้เขาเลย สนุกเก่งเลยไอ้นั่นก็นั่งเครียดคนเดียวนะฮะ
เขาคิดอยู่เขาเรียงอยู่เขาเรียงอยู่ไปชนกันนะรับ
เชฟบะ ตับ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  ตับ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 
มาแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะจะทำ5คะแนนเต็มไหมเริ่มครับ
ตับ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 
เชฟบะ เชฟบะ กรรมการส้มครับ
ช้างกูอยู่ไหน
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 ช้างกูอยู่ไหน ต่อรองได้สี่ยังถือว่านำแยกสามคนเลยฮะตุ๊กกี้ครั้งที่หนึ่ง
พี่ดง
จ็อกกี้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่
เอ้ยแล้วแหละ
โอ้โห
เชฟบะ
ตับตับตับ ตับตับตับ ไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งแล้วนะครับครั้งที่สองเลือกครับ
มาดีกว่าพี่มาดีกว่า
มา
ตั้งเลยครับ
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดี
ความสดชื่นดูครับ กลับมา
ช้างกูอยู่ไหน
ตับ
ต่อซ้ำคนก็ได้หรือจะเปลี่ยนตัว
ให้พี่เขาลองสนามมากดีกว่าครับ พี่เป็นคนถามพี่ไม่ต้อง
ฝ่ายถามไม่ต้องกลัว
เป็นคนถามพี่ต้องลอง
เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนี่
เอาให้ได้
ระหว่างโง่กับงั่ง
หายนะครับจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะครับไป ตับตับตับ เชฟ เชฟมาแล้วครับเชฟมาไป
เฮ้ยชนะ
ตับตับตับ เชฟ ชนะนะครับเอาสามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
ใจเขาต่อเปล่า
ต่อ
ให้ต่ออีก
ต่อต่อ
คุณหม่ำเริ่มนะครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะแล้วเราถูกก็ผิดเนี่ย ครั้งที่สี่ไม่ต้องเหลือสุดท้ายนะฮะ
สุดท้ายละ
มา
หั่น ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหน
โอเค
ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหนตับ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 
เชฟ
ตับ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 
ช้างอยู่ไหน
ถูกต้องแล้ว เรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้ว สีแดง
แกงส้มได้4 ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนะครับ
สรุปคะแนนในรอบนี้คุณฮั่น0คะแน
0 คะแนน
น และแกงส้ม1 คะแนน
1 คะแนน
และโดม1 คะแนนค่ะ
1 คะแน น
Show me what's happening. She wants me always.
นี่ใครอยู่หน้าใครอยู่หลัง
Feel like picking up my phone, leaving.
อย่างนี้ยังไงครับ เฮ้ยเห็นไหมลูก ยังยืนดูนั่นแหละ บอกกูมองขันกูไม่ดีอ่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้
ผมจะให้ยืนบนนี้แต่ว่าโยนไฟดีกว่า3 อันโอ้โห
ใส่ไป ใส่ครับตั้งจิตดีๆนับ1 ถึง 3อีกทีอีกทีอีกทีเอา
ผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ขนมปีกไก่อาโทริรสปลาหมึก